สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ The Guide กับพระแพรค่ะ ที่ยังคงอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆ สัปดาห์ และทำหน้าที่คัดสรรภาพยนตร์ รายการบันเทิงและสารคดี ความรู้มาให้คุณผู้ชมได้วางแผนการรับชมทุกๆ สัปดาห์เลยนะคะ ไม่ให้เสียเวลากันเลยดีกว่าค่ะ จะมีอะไรน่าชมบ้าง เราไปดูตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมมาสัมผัสความรักความอบอุ่นนะคะ ไปกับภาพยนตร์ LGBT อารมณ์ดีของคู่รักระหว่างชายรักชาย ที่ความรักนั้นมาถึงจุดอิ่มตัวทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจรับเลี้ยงเด็ก เพื่อทำให้ครอบครัวนั้นสมบูรณ์แบบตามอุดมคติ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้ทั้งคู่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบตามที่ตั้งใจไว้ได้หรือเปล่า ต้องไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามภาพยนตร์ Feel Good ที่สื่อให้เห็นถึงคำว่าครอบครัวในอุดมคติ สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่มีการจำกัดเพศ ในผลงานของแอนดรูว์ เฟลมิงที่ทั้งกำกับและเขียนบท โดยได้เค้าโครงเรื่องมาจากชีวิตส่วนตัวของเขาเอง ที่คบหากับคู่รักที่เป็นเกย์ซึ่งมีลูกติดจากการแต่งงานครั้งแรกมาอยู่ด้วย จนเกิดเป็นไอเดียสร้างภาพยนตร์น่ารักน่ารักที่ใช้เวลาเตรียมงานยาวนานกว่า 10 ปีค่ะ ใน2คูณพ่อ 1 คูณลูก ครอบครัวนี้ใครๆก็ไม่รัก Ideal Home เสาร์ที่ 25 มิถุนายน 20 นาฬิกา ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาเอาใจสำหรับใครที่เตรียมเสียงกรี๊ดให้กับ Justin Bieber Justice World Tour Bangkok ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ประเทศไทย โดยแฟนๆชาวไทยนะคะก็ให้การตอบรับดีมากๆ บัตรเนี่ยขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ และเพื่อเป็นการตอกย้ำความดังงานนี้ช่อง True Film 2 เลยขอย้อนไปชมความสำเร็จกับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของหนุ่ม Justin Bieber ผ่านภาพยนตร์เรื่อง Justin Bieber Never Say Never ค่ะ ร่วมออกเดินทางไปกับเรื่องราวชีวิตของจัสติน บีเบอร์จากเด็กหนุ่มธรรมดาผู้มีความฝัน จนขึ้นสู่ตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์เพลงป๊อปที่โด่งดังที่สุด ตอกย้ำความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยการทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า 98 ล้านเหรียญสหรัฐ พร้อมกับการเปิดตัวอัลบั้ม Never Say Never The Remix จนได้รับเลือกให้อยู่ในอันดับที่ 2 ของรายชื่อศิลปินที่มีรายได้ดีที่สุด อายุต่ำกว่า 30 ปี ของนิตยสาร Forbes โดยทำรายได้ 53 ล้านดอลลาร์ในระยะเวลาเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นค่ะ ติดตามช่วงชีวิตที่ปังสุดๆ ของนักร้องมากความสามารถผู้นี้ได้ใน Justin Bieber ฝันให้ดังคับโลก Justin Bieber Never Say Never ศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ และมาเปิดความมันไปกับภาพยนตร์จีน เรื่องราวของการปราบปรามผู้คนโดยใช้กำลังและศิลปะการต่อสู้ในแบบฉบับจีน โดยการเปิดหอศิลปะการต่อสู้เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนและประเทศค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์จีนที่เต็มไปด้วยฉากการต่อสู้สุดมันในผลงานการแสดงของฮู่กัวฝางและเจิ้งจงยู่ในฮั่วหยวนเจี๋ยจอมยุทธผงาดโลก Fearless Kung Fu King เสาร์ที่ 25 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักนั้นกำลังจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ เราจะรับมือยังไงเมื่อต้องเจอกับความสูญเสีย เรามาชมภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าจากเกาหลีใต้กันค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสกับการจัดการความรู้สึกของตัวเอง ที่ต้องเจอกับคำว่าสูญเสีย ผ่านผลงานการแสดงของหนุ่มจองคยองโฮ และสาวจุงยุนซุนจากเกาหลีใต้ รวมถึงนักแสดงสาวชาวญี่ปุ่นอย่างฟูจิมินะค่ะ เมื่อคนที่รักกำลังจะตายจากไปทำให้เขานั้นกลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วเขาจะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ ติดตามได้ในภาพยนตร์ที่สะท้อนความรู้สึกของผู้ที่กำลังสูญเสีย ซึ่งมาพร้อมกับการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆ ในหนึ่งหัวใจให้ใครสองคน อมอพุธที่ 22 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ แล้วมาผ่อนคลายความเครียดนะคะ ไปกับภาพยนตร์ที่ไม่เหมาะสำหรับคนเส้นตื้นค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะขำจนกรามค้างเลยทีเดียว กับภาพยนตร์จากเกาหลีใต้นะคะ เรื่องราวภารกิจสุดฮาของตำรวจคดียาเสพติด ที่ต้องมาเป็นพ่อค้าขายไก่ทอดค่ะ แต่ดูเหมือนว่ากิจการไก่ทอดเนี่ยจะไปได้ดีกว่าอาชีพตำรวจซะอีก จนพวกเขานั้นอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำงานเป็นตำรวจต่อไปดีหรือเปล่าไปชมตัวอย่างกันค่ะ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่รับประกันความสนุกเกินร้อยเลยค่ะ ถ้าเปรียบภาพยนตร์เป็นไก่ทอดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอร่อยแซ่บเวอร์ กับภาพยนตร์เกาหลีใต้สุดฮอตที่เปิดตัวแรงสุดๆ ด้วยการทำลายสถิติที่มียอดผู้ชมจำนวนกว่า 2 ล้านคน ภายในเวลาเพียงแค่ 3 วันค่ะ จนเกิดเป็นกระแส Talk of the Town ในช่วงปี 2019 ที่ผ่านมา อย่าพลาดชมความดุเด็ดเผ็ดมันสไตล์เกาหลีแบบแซ่บๆเหมาะสำหรับผู้ชมที่อยากจะผ่อนคลายในภารกิจทอดไก่ซุ่มจับเจ้าพ่อ Extreme Job อาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันตามตารางนี้เลยค่ะ เรามาดูรายการเรียลิตี้จากเกาหลีกันค่ะ ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวเสมือนว่าคุณเนี่ยได้เดินทางไปกับพวกเขาด้วยเลย จะเป็นยังไงไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ อื่นนะคะจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามกันได้เลยใน Your Travel Planner ซุปตาพาทัวร์พุธที่ 22 29 มิถุนายน และ 6 กรกฎาคม เวลา 20 นาฬิกาทาง True Excite ช่อง 118 และ 340 ค่ะ มาดูความน่ารักของเจ้าเพนกวินกันดีกว่านะคะ แต่ว่าเป็นเพนกวินสายพันธุ์มาเจลลันค่ะ ที่อาศัยอยู่แถบอเมริกาใต้ ที่พิเศษเลยคือพวกมันเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ริมทะเล แต่ว่าพวกมันนั้นเดินเท้าผ่านทุ่งหญ้าในระยะทางไกลได้ดีอีกด้วย จะเป็นยังไงไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ จะเป็นยังไงติดตามได้ค่ะใน The Penguin Eyes Survival of the Fastest เกาะเพนกวิน
There's less traffic along the scenic route,
เร็วเท่ากับรอด ศุกร์ที่ 24 มิถุนายน
even if it does take a little longer.
เวลา 21 นาฬิกา ทาง True Explore by True Visions ช่อง 39 และ 559 ค่ะ แล้วคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบปลูกต้นไม้ทำสวนจัดสวนต้องดูรายการนี้เลยค่ะ การจัดสวนปลูกต้นไม้ถือว่าเป็นการบำบัดจิตใจ และทำให้เราเนี่ยรู้สึกพักผ่อนผ่อนคลายไปในตัวเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงเราไปชมตัวอย่างกันค่ะ เป็นยังไงเราต้องไปติดตามกันค่ะใน Love Your Garden แปลงโฉมสวนปี 11 ทุกวันพุธและวันพฤหัสเวลา 21 นาฬิกาเริ่ม 22 มิถุนายน ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ
With top tips and tricks.
I'm not doing a creme brulee here, you know.
As we transform not one,
It's a big space, isn't it?
but two
This hasn't seen a lawnmower in a while.
Tired plots into breathtaking gardens.
Whoa.
That they'll love.
This is how the celebrities live, not people like us. It's beautiful.
Welcome to Love Your Garden.
เรามาดูสารคดีเรื่องราวของ Countess ชาวอังกฤษกันอย่าง Countess Alexandra Tolstoy ค่ะ ที่รักกันกับเซอร์เกย์ ปูกาโชฟค่ะ สมาชิกสภาสหพันธ์ และอดีตประธานธนาคารเมชพรอม สามีชาวรัสเซียที่ถือว่ารวยมากๆ มีอิทธิพลแล้วก็เป็นเพื่อนกับชายที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์ปูติน แน่นอนค่ะว่าชีวิตเธอนั้นต้องไม่ธรรมดา เรามาดูเรื่องราวของเธอกันเลยค่ะ ตามชีวิตดุจเทพนิยาย แล้วก็กลายมาเป็นสาวทำงานเช่นเดิมได้ ใน The Countess and the Russian Billionaire คู่รักมหาเศรษฐี ศุกร์ที่ 24 มิถุนายนเวลา 21 นาฬิกาทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ มาดูความสวยงามกับภาพมุมสูงของธรรมชาติ บ้านเรือนชีวิตผู้คนในประเทศต่างๆกันดีกว่าค่ะ จะเป็นยังไงเราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ ยังมีอีกหลายประเทศเลยค่ะ ต้องติดตามกันนะคะใน Aerial Profile มองมุมสูงปี 2 ทุกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกาทาง True Explore Life True Vision ช่อง 560 ค่ะ เรามาดูเรื่องใกล้ตัวนะคะ ที่เรานั้นอาจจะไม่คุ้นแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ ก็คือเจ้ากลูเตนนั่นเองนะคะ ที่พบในธัญพืช อย่างเช่นข้าวสาลีข้าวบาเล่นะคะ หรือว่าพบในซุปข้นซอสต่างๆ เครื่องดื่ม หรือว่าแม้กระทั่งเบียร์ขนมปังเค้กน้ำสลัดค่ะ และกลูเตนนี้เองนะคะ ถ้าคนที่แพ้กลูเตนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นโรคต่างๆ ตามมา รวมไปถึงภูมิแพ้ตัวเองด้วย จะเป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เลือกรับประทานต้อง
Corporations are trying to phase out desiccated raw materials.
ติดตามค่ะ ใน Gluten Public Enemy กลูเตนศัตรูของชาติ
And the European Commission has changed the law,
อังคารที่ 21 มิถุนายน
and from 2022, the data that EFSA receives will be published.
เวลา 21 นาฬิกา ทาง True Explore Sci ช่อง 561 ค่ะ
In the meantime, against all odds, millions of pioneering farmers and artisan food makers are joining forces to create short supply chains aimed at producing high-quality local foods. We too have power. It lies in our choices. The more we buy healthy food,
เป็นยังไงบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วก็สามารถวางแผนการรับชมกันได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจ Facebook The Guide ต้องเข้าไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามกันได้ค่ะกับ Facebook The Guide TV นะคะเพื่อติดตามข่าวสารกิจกรรม แล้วก็เกมที่เราจะนำมาให้ร่วมสนุกกัน วันนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วค่ะพระแพรและทีมงานต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ